หยุดก่อนก็จะไปรับชมให้คุณผู้ชมเข้ามากดถูกใจแฟนเพจ KillerMan TV แล้วก็กดติดตามเห็นพูดก่อนเอาไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดการ live stream แจกของต่างๆ หรือว่าแจกเพชรต่างๆนะครับผมก็จะมี live stream สดทุกวันเลยนะครับผมก็อย่าลืมลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปเลยนะครับผม
ก่อนที่คุณจะไปรับชมคลิปนี้นะผมก็ฝากเข้ามากดติดตาม channel นี้กันด้วยนะครับผมก็กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กับเขาด้วยนั่นเองนะครับผมลิงก์ channel ของเขาก็จะอยู่ที่คำอธิบายใต้ล่างคลิปนี้เลยนะผมช่องนี้ก็จะมีการแจกโค้ด skin ปืนต่างๆ แล้วก็ไฮไลท์แล้วก็แจกเพชรด้วยนั่นเองนะครับผมใครอยากได้เพชรฟรีๆก็สามารถไปกดติดตามกันได้เลยนะครับผม
PlayZone เว็บไซต์อันดับหนึ่งสำหรับคนชอบเล่นเกม จำหน่าย item code ID เกม บัตรเติมเงินมือถือ บัตรเติมเกม อุปกรณ์ gaming gear และสินค้าไอทีทุกรุ่นทุกยี่ห้อ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย การันตีโดยผู้ใช้กว่า 100,000 คน ครบเครื่องเรื่องเกมต้อง PlayZone เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
โยโอเคนะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ในเกมของ Garena Free Fire กันอีกแล้วนะครับผมก็วันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนนะผมวิธีการปั๊มนะครับผมจะเป็นวิธีการปั๊ม diamond นั่นเองนะครับผมก็สามารถปั๊มได้จริงนะครับผมซึ่งปั๊มอันนี้นะครับผมจะไม่โดนแบนนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับผมวันนี้ก็ GM นะเขาแนะนำมาด้วยนั่นเองนะครับผมทุกคนนะก็อันนี้ไม่โดนแบนนะครับผมย้ำว่าไม่โดนแบนนะผมเพราะว่ามันเป็นการปั๊มแบบมีกิจกรรมนั่นเองนะครับผมของ Garena Free Fire เลยนะครับผมนะทุกคนนะแบบไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็คือการปั๊ม diamond นะผมก็คือเราเติม diamond ใช่ไหมทุกคนแล้วเราเติมแบบไม่ต้องเสียตังค์นะทุกคน เข้าใจไหมก็คือแบบเหมือนกับเติม35 บาทใช่ไหมทุกคนแต่ว่าเราไม่ต้องเสียตังค์35 บาทเราก็ได้ diamond มานั่นเองนะครับผมก็ถือว่า เป็นการเติม diamond แบบฟรีนั่นแหละนะครับผมก็ถือว่าเป็นการปั๊ม diamond นั่นเองนะครับผมทุกคนนะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมอย่าลืมนะครับผมก่อนจะไปรับชมนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ยังไม่ได้กดแชร์ยังไม่ได้กดติดตามนะครับผมก็ฝากกดกันด้วยนั่นเองนะผมแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับผมก็คือต้องกดกระดิ่งให้กับผมด้วยนั่นเองนะครับผมเพื่อไม่พลาดนะครับผมคลิปใหม่ๆหรือว่าโค้ดใหม่ๆจาก Garena Free Fire นั่นเองนะผมจากช่องของผมนั่นเองนะครับผมทุกคนนะก็โอเคเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันดีกว่านะผมว่าสำหรับวิธีการทำนี่ทำยังไงบ้างนะผมแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยมันมีกิจกรรมนี้อยู่นะผมเป็นลากเส้นเล่นโบลิ่งนะครับผมทุกคนนะก็จะเป็นการวาดนะครับผมทุกคนนะซึ่งวาด1ครั้งนะครับผม25 diamond นะผม5ครั้งก็100 diamond ก็จัดไป5ครั้งนะผมก็ผมมีอยู่200กว่า diamond ใช่ไหมซึ่งเราก็วาดไปนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็จะวาดแบบ ก็ผมต้องวาดสวยๆหน่อยนะเพราะว่าผมจะ เอานะครับผมเป็นมันจะเป็นโปลิงจะมันเป็นสัตว์เลี้ยงใช่ไหมทุกคนแต่ผมเป็นกู้หูนะผมซึ่งผมจะเอานะผมก็คือแบบผมก็จะวาดสวยๆหน่อยนะครับผมนี่ F F นะครับผม Free Fire นะครับผม X Free Fire X นะครับผมX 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 อะไรวะ XR ก็แล้วกันจัดไปโป้งนี่ไงโอ้โหไม่ได้เลย เหลืออีก100 diamond นะครับผมทุกคนนะเราก็เดี๋ยวเราลองวาดแบบสวยๆดูนะครับผมปุ๊บอันนี้เป็นตัวโพลิงนะครับผมทุกคนนะซึ่งอันนี้ผมคือแบบผมวาดพลาดมานะผมก็เลยทำแบบนี้ไปนะครับผมแล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นโนปุ้ง นี่แล้วก็ตรงนี้ก็ทำเป็นปากมาแง่รอลิ้นมารอลิ้นมาเฮ้ย เฮ้ยกระสือหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> ช่างมันนะผมปุ๊บเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องว่ะนี่ครับผมเราสามารถแลกได้ด้วยนะครับผมซึ่งเมื่อกี้ผมนี้มาแล้วใช่ไหมผมไม่ต้องแลกแล้วนะผมแต่ว่าผมยังไม่มีตัวมันเลยว่ะนี่วาดได้หนึ่งครั้งดูดิทุกคนผมจะวาดได้หนึ่งครั้งผมจะวาดเป็นหมาเป็นอะไรดีเป็นเขียนว่าปูลิงนะครับผมทุกคนปึ๊บแล้วก็ปอปลาอันแม่ มาดิโปริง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  โปริงโปริงโปริงปึ๊บแล้วก็ไม้เอกโป้ง แล้วก็งองูใช่ไหมทุกคนงองู แน่ปึ๊บแล้วก็ทำเครื่องหมายตกใจด้วย ฮึบฮึบฮึบอันแน่จัดมาโป้งโทเค็น ประตูจบแล้วนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็แลกมาเลยปุ๊บนี่ไงรับของฟรีมาดีอ๋อดีครับแล้วก็กิจกรรมก็ไม่น่าจะมีกิจกรรมอ๋อนี่ไงกิจกรรมเติมใช่ไหมอ๋อนี่เติมอันนี้ซึ่งมีหมดแล้วก็ไม่ต้องเติมแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะผมวิธีการปั๊ม diamond กันดีกว่านะครับผมซึ่งเราจะได้ diamond ฟรีๆนะครับผม100 diamond นั่นเองนะครับทุกคนนะหรือว่าแบบ นะก็ได้ diamond ฟรีอ่ะ100 diamond เลยนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูดีกว่านะครับผมว่าทำยังไงบ้างนะครับผมทุกคนนะไปดูกันเลยไป ก็สำหรับวิธีการทำนะผมก็คือนี่เลยนะผมโปรโมชั่นเด็ดนะผมเติมช่องทางไหนก็ไม่คุ้มเท่ากับเติมด้วย AirPay นะครับผมทุกคนนะ AirPay บน Google Play นะครับผมทุกคนนะก็นี่ครับผมนะเพราะได้รับเพชรมากกว่าปกติถึง2เท่านะผมพิเศษเฉพาะชาว Android เท่านั้นนะครับผมขั้นตอนการเติมนะผมก็คือเข้าไปที่ Free Fire นะผมก็เข้ามาที่ Free Fire ตรงนี้แล้วก็กดตรงนี้นะผมแล้วก็เราก็กดมาที่เติมเงินนี่ครับผมทุกคนนะเมื่อกดที่เติมเงินเสร็จนะผมตรงนี้เราก็เลือกเป็นเติมกับผ่าน AirPay นะผมทุกคนนะซึ่งใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน AirPay เนี่ย ก็ต้องมานี่เลยนะครับผมนี่และการเลือกจ่ายต้องเลือกจ่ายด้วย AirPay นะผมนี่กดซื้อเพชรที่ราคา 35 บาทนะผมจะได้ 100 เพชรนะผมซึ่งโดยการทำการซื้อ 2 ครั้งเท่ากับ 70 บาทใช่ไหมแต่ว่ามันจะคืนเรานะครับผม 35 บาทนะครับผมก็คือเราจะได้เพชรฟรี 100 เพชรเลยนั่นเองนะผมซึ่งวิธีการรับก็มาที่เว็บนี้นะผมนี่กดลิงก์นี้มาเลยนะครับผมนี่แล้วก็นี่นะครับผมเมื่อเข้ามาที่เว็บนี้แล้วนะครับผมขอให้คุณผู้ชมนะผมทำการดาวน์โหลดนะผมนี่แอป AirPay นะผมแล้วก็เชื่อมต่อบัญชีนะผมแล้วก็ช็อปเลยนะผมก็คือการเลือกเติมเงินนะผมผ่าน AirPay ในนี้เลยนั่นเองนะครับผมซึ่งเมื่อคุณผู้ชมซื้อเสร็จแล้วจะไม่ก็มาทำการนะผมรับสิทธิ์นะครับผมก็คือรับเงินคืน 35 บาทนั่นเองก็ถือว่าเราได้เพชรนะครับผมแบบฟรีๆ100 เพชรเลยนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับวิธีการทำนั่นเองนะครับทุกคนนะก็โอเคนะผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนั่นเองนะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนั่นเองนะครับผมก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบายครับ